ผอ.ของจังหวัดซึ่งแทนแม่ก็เป็นคนที่การดำเนินงานของศูนย์การเรียนรู้อาเซียนของเราเป็น ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชลบุรีนะครับ คุณรัชดาชมจินดาผู้อำนวยการมูลนิธิ HHN เพื่อเด็กไทย
ประธานที่ทุกท่านได้กรุณาให้เกียรติศูนย์การเรียนรู้อาเซียนของมูลนิธิ การศึกษาของที่ทำให้งานนี้สำเร็จได้ To having your presence today at the first ceremony of presentation of the non-formal education diploma today.
ประสงค์เพื่อส่งเสริมและช่วยเหลือคุ้มครองเด็กฟื้นฟูเด็กตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กแห่งสหประชาติติดตามเข้ามาด้วยเป็นจำนวนมากเด็ก
เรื่องนี้เพื่อที่จะให้ลูกๆทุกคนได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมคนไทยทุกคนที่ดูแลพวกเรานะคะ
แล้วขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้มอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา พร้อมทั้งให้โอวาทขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณมาก
To say the truth, today I would like to change with you.
Congratulations for your big success. It's a very important step in the right direction.
ที่ได้รับประกาศนียบัตรในวันนี้นะครับ ที่ประสบความสำเร็จในการศึกษา แต่ท่านก็แจ้งว่านี่เป็นเพียงก้าวแรกนะครับ เช่นเดียวกันในการที่เราได้ตัวใบประกาศตัวนี้มันเปิดประตูแห่งความเป็นไปได้ของเราแล้ว จากเมื่อก่อนเราอาจจะนึกไม่ออกว่าเราจะทำงานในอะไรในอนาคต แต่ตอนนี้อันนี้เรามีใบเบิกทางแล้ว
กับเรานานแล้วทำได้ดีกับเราตั้งแต่ตัวเล็กๆนะขอบคุณมากนี่หล่อสุดในโรงเรียน
ที่ให้ความให้เด็กๆ
พ่อแม่
ยิ้มมีความ โอเค